สวัสดีค่ะแยมนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่เปลี่ยนความมั่นใจของแยมไปเลย ที่ทำให้แยมรู้สึกสวยขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม ก่อนหน้านี้นะคะแยมก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีประมาณหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าทาครีมนะ ซึ่งหน้าเราก็ขาวอยู่แล้วเราเลยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งนะคะแยมได้ไปถ่ายรูปกับเพื่อน แล้วเพื่อนส่งรูปมาให้ดูนะคะ พอเราดูรูปแล้วเนี่ยเฮ้ยเราสะดุดกับฟันตัวเองอะฟันเรามันดูไม่ขาวเลยว่ะคือไม่ใช่ฟันเหลืองอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันดูไม่สดใสอะตอนนั้นเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเรามองข้ามเรื่องนี้มาตลอดเลยเหรอ หลังจากนั้นนะคะแยมก็เริ่มหาวิธีที่ทำให้ฟันขาวขึ้นลองมาหลายอย่างทั้งเปลี่ยนยาสีฟันทั้งใช้แผ่นแปะฟันขาว บางอันก็ทำให้แสบเหงือกไปเลยจนแยมมาเจอยาสีฟัน Ayoi คือเพื่อนบอกว่าลองเลยแกอร่อยมากแถมฟันขาวขึ้นจริง ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนแรกที่ซื้ออะพอโดนเพื่อนตกจากความที่บอกว่ามันมีรสอร่อยเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แปรงแล้วฟิน เราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งระหว่างนั้นเราก็มีใช้ยาสีฟันแบบฟอกสีฟันด้วยนะ ก็เลยใช้คู่กันทั้งฟอกสีฟันและ Ayoi สลับสลับกันเราทำแบบนี้นะ เรารู้สึกเลยว่าฟันมันขาวขึ้นจริงๆทุกคนมันขาวขึ้นละทีละนิดๆจนวันหนึ่งแยมมองกระจกนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ดูดีขึ้นนะ คือเหมือนหน้าเรามัน glow อะมันสว่างขึ้น เป็นเพราะว่าฟันเราขาวขึ้นนี่เอง ซึ่งแยมจะบอกว่าพวกฟอกสีฟันนะทำให้ฟันขาวขึ้นก็จริง แต่จะมาฟอกทุกวันก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่ามันแสบปากและเราก็กลัวว่ามันจะเป็นอันตราย แต่พอเราใช้กับ Ayoi ก็จะทำให้ฟันเราขาวขึ้นด้วย เราก็ใช้สลับสลับกันไป มันเหมือน Ayoi นะไปรักษาฟันที่ขาวขึ้นอยู่แล้วให้ขาวขึ้นแบบนานขึ้นน่ะ ไม่ใช่แค่แบบ short term แล้วกลับมาฟันเหลือง ของแยมนะแยมจะชอบยาสีฟัน Ayoi รสเบียร์นี่ชอบมากกลิ่นมันคือเบียร์จริงๆอะแปรงแล้วเหมือนกินเบียร์จริง ๆ เลย แต่มันสดชื่นด้วยแปรงแล้ว fresh เหมือนยาสีฟันสะอาดๆเลย มาคิดย้อนกลับไปถ้าแยมยังใช้ยาสีฟันเดิมๆก็คงยังไม่เห็นว่าฟันมีผลต่อหน้าตาเราแค่ไหน ซึ่งพอเราฟอกสีฟันนิดหน่อย และพอใช้ Ayoi เนี่ยนะทำให้หน้านี่มัน glow แบบไม่ต้องพยายามอย่างอื่นเลยอะใครที่อยาก glow ขึ้นแบบง่ายๆนะคะ ใช้ Ayoi ดูค่ะ ช่วยได้นะ ฟันขาวขึ้นทุกวันแบบธรรมชาติ แล้วสลับกับฟอกสีฟันเป็นครั้งคราวนะ work ค่ะ
เปลี่ยนทุกการแปรงฟันให้กลายเป็นความสุข ยาสีฟันอาโยอิ